ฮัลโหล สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ ไม่ <coughs> วันนี้ก็มารีวิว Mini Cooper 5 ECU นะครับผม Mini Cooper 5 ECU นะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็น 23332 นะครับ แล้วก็ status จริงๆก็ถือว่าดูดีมากเลยนะครับ ความเร็วสูงสุด 10 ความเร่ง 10 นะครับ เดี๋ยว 8 จริงๆดู status เนี่ยคือแม่งถือว่าเกณฑ์ที่แบบว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ ก็ถือว่าเป็นแบบดีกว่าที่คิดนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลไปลอง test กันก่อนนะครับ วันนี้ขอ test สนามนี้ก่อน warm มือรอบหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่ายังไม่ได้ warm พอดีเมื่อกี้เอาตรงๆก็คือเพิ่งอัดคลิป EVO เสร็จนะครับ <coughs> มาดูกัน ต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ Mini Cooper เท่าไหร่ อันนี้แบบยอมรับตรงๆก่อนนะ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันจะออกช้าหรือเปล่า ถ้าผมจะพิมพ์จะกระตุกกึกหนึ่งป่ะ มันจะแบบออกช้านิดนึงนะครับ จริงๆมันเป็นรถที่แบบมันก็ดูนิ่งๆแหละ ไม่ได้อะไรมากนะ แต่ว่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมผมถึงไม่ชอบ
Maintain your speed. I believe in you.
<laughs> ผมหาเหตุผลไม่ได้อ่ะ มันไม่ค่อยมีเหตุผลหรอก แต่ถ้าถามว่าอย่าง 720 นั่นคือคุณน่าจะไม่ได้เห็นรีวิวจากผมหรอก <laughs> ถ้ามันไม่ 5E คุณน่าจะไม่ได้เห็นรีวิวจากผมหรอก เอาจริงๆ หรือไม่ก็แบบผมไม่มีอะไรลงแล้วจริงๆ แล้วมันถ้ามีสัก 3E อะไรเงี้ยนะ คุณอาจจะได้เห็นรีวิวจากผม แต่ว่าผมว่าฟ้าก็คงไม่ได้ตลกกับผม ขนาดหรอก
We're already fast.
ผมยอมรีวิว Hellcat ดีกว่า
Stay on it.
เพราะผมชอบ Hellcat มากกว่า จริงๆ คันนี้ขับง่ายกว่า Evo เอาจริงๆขับง่ายกว่า Evo ถ้าเทียบกับจากคลิปที่แล้วนะ ขับง่ายกว่าเยอะครับ ง่ายแบบง่าย ง่ายตะโกนเลย คือมันไม่ได้ไหลแบบ Evo ครับ ไม่ได้ไหลแบบ Evo แล้วเรื่องอัตราการเร่งความเร็วมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ แต่ว่า พอ
Hold steady. We have a chance to fight for first place.
วิ่งจริง มันไม่ได้ รถมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เหมือน status ที่วิ่งเท่าไหร่นะ feel มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่าถามมันเร็วไหม มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เร็วนะ มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เร็ว แต่ว่ามันแค่แบบแปลกๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็มา test กัน อันนี้กัน ตะกี้ warm มือเรียบร้อยแล้ว พอได้อยู่ พอได้อยู่ บังคับง่าย บังคับง่าย เรื่องอันนี้มันต้องยอมจริงๆ เพราะว่ามันเป็นรถที่บังคับง่ายจริงนะครับ เดี๋ยวผมขอล็อกก่อน เนี่ยเหลืออยู่2อันจากอันที่แล้ว ทำเสียไปอันหนึ่งนะครับ ดีที่ยังเหลือแค่2อันนะ มันไม่ได้เก็บไอ้นี่เหรอ <laughs> ตายแล้ว เจ้าของมันยังไม่ค่อยชอบเลยฮะ <laughs> หยอกหยอก อันนี้น่าจะเป็นบอทดูทรงแล้ว1,200 พอดียืมไอดีไว้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ ไฟดับจอยพังนู่นนี่นั่นโอ้ยเยอะไม่ได้จอยพังหรอกจอยมันรวนเฉยๆนะครับ จริงๆก็ถือเป็นรุ่นที่ผมอยากแนะนำเหมือนกันนะครับ Fantech EOS Pro 2 นะถ้าผมจำไม่ผิดของผม เป็น feel กดก็เป็นแบบ Mechanical ก็ใช้ได้เสียงก็ ใช้ได้อยู่เพลินๆไฟก็ดีอยู่แล้วก็หลายๆอย่างการตอบสนอง เป็นครั้งแรกๆที่แบบผมพยายามเล่นจอยเป็นแบบว่า ต้องบอกว่ายังไงเป็นครั้งแรกที่แบบว่าเล่นจอยไร้สาย ผมก็จัดเต็มเลยจัดแท่นชาร์จอะไรมาเรียบร้อย กว่าจะชินก็นานอยู่นะเพราะตอนแรกยิง ตอนแรกๆอ่ะใช้จอย Xbox 360 ครับรุ่นเก่ารุ่นแรกๆเลยครับรุ่นแรกๆเลยครับ Xbox 360 รุ่นแรกๆเลยแล้วก็ไปมาก็ใช้อยู่นาน แล้วพอเปลี่ยนจอยเงี้ยต้องบอกว่าเป็นเดือนเหมือนกันนะเป็นเดือนๆเหมือนกันนะกว่าจะแบบบังคับทั้งที่แบบจริงๆมันจอยทรง Xbox เหมือนกันนะแต่ว่าการกดอันนี้มันเป็น Hall Effect แล้วก็มันจริงๆมันก็ดีกว่าแหละแล้วก็หลายๆอย่าง ของมันก็จะดูทนกว่าหน่อยนึงกว่าสกาถ้าเทียบกับ Xbox รุ่นตอนนั้นนะเพราะ Xbox รุ่นเก่าผมใช้ประมาณ เกือบ10 ปี ใช้จนแบบว่าแล้วผมไม่ได้ใส่ซิลิโคนด้วยตรงไอ้ตรงคัน controller ฝั่งซ้ายอะแม่งแบบยางละลายติดนิ้วอะยางติดนิ้วอะนิ้วดำอะ เล่นเกมทีนิ้วดำอะ แล้วน้องเราเลยเอา Xbox อีกตัวนึงมาให้ยืมก็ Xbox ก็ยังแบบ feel คล้ายๆกันเป็น Xbox รุ่นเก่าเหมือนกัน แต่พอเปลี่ยนเป็นอันนี้คือแบบว่าโอ้โหนานกว่าจะชิน นี่ล่าสุดก็ไปรู้วิธีแบบว่าปรับให้แบบว่ามันเป็นแบบใช้ไอ้นั่นแบบเพย์ได้แล้วแต่ว่าไม่ถนัดไง ไปลองแล้วแตะไม่ถนัด ทฤษฎีคิดได้แต่กดเองนิ้วไม่ไปสุดท้ายแล้วนิ้วชินกับจอยอย่างนี้มากกว่าก็เลยว่า ไม่เปลี่ยนละกัน นี่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เลี้ยงเขียวง่ายนะครับเห็นไหมไม่ได้เล่นเป็นรถที่แบบมินิยังเป็นรถที่แบบเล่นง่าย แต่ว่าปัญหาก็คือรถรุ่นใหม่ๆมันแรงเกินไปนะ ต้องยอมรับว่ารถรุ่นใหม่ๆมันแรงเกินไปนิดนึงแม้มัน status มันจะแบบดูอย่างนั้น หน่อมแนมบางคันแต่ว่ามันก็ยังแรงกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าใครมี ECU เยอะๆก็โอเคแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วถ้าถามเรื่องเทียบผมชอบ Evo มากกว่านะ ถ้าถามแบบแม้ Evo จะขับยากกว่าแต่ผมรู้สึกเหมือนว่าผมทำความเร็วได้ดีกว่ามินิอันนี้แบบพูดตรงๆเลยเนาะพูดตรงๆเลยแต่ว่าถ้าคุณแบบมีมินิ 5e คือคุณต้องเข้าใจว่าเกมนี้ถ้าเราไม่ได้เงินเยอะเราต้องอยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝันนะ <laughs> คือต้องอยู่กับสิ่งที่มีให้ได้เพื่อไต่แรงให้ได้ก่อนครับแล้วเราก็ค่อยเก็บเพชร เปิดรุ่นในสิ่งที่เราต้องการแล้วค่อยๆเติมไปเรื่อยๆคือจริงๆหลักการในการเก็บเพชรเนี่ยมันคือการที่แบบว่าคุณแค่ต้องบริหารให้ตัวเองอ่ะสามารถเล่นผ่านอีเวนต์นู่นนี่นั่นไปได้เพื่อที่คุณจะได้เพชรมาแล้วคุณก็ค่อยๆเปิด คันหนึ่งคุณอาจจะแบบว่าถ้าคุณไม่ได้เติมตังค์เลยเนาะ คุณก็แบบต้องสะสมเพชรแล้วคุณก็ต้องเลือกรถแค่จากที่นี่ไม่ใช่แบบว่าตามกระแสใครบอกดีก็ดีอะไรเงี้ยคุณต้องแบบมีในหัวละแล้วคุณก็ต้องแบบว่าดูแพท ดูแผนล่วงหน้าไว้บ้าง ว่ามันจะมีรถอะไรมาใหม่ เช่นแบบประมาณว่าใน tier เนี้ย ในเหมือนว่าเราไปดู tier list ของไต้หวันใช่ไหม เราก็จะดูว่า tier เนี้ย gen เนี้ยทั้ง gen เนี่ย สมมุติอย่างยกตัวอย่างยังไงดี สมมุติอย่าง gen แรกใช่ไหม ของ Extreme ใช่ไหมครับ ผมก็จะพูดถึง P1 เนาะ เป็น P1 แล้วก็เป็น ถ้าเป็นต่างประเทศจะเป็น P1 แล้วก็จะมี 918 แล้วก็มี ไอ้พวกชิลอนอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วก็โคอีเซกเนาะ แล้วก็ Koenigsegg Agera เนาะ แล้วก็เป็น Pagani เป็นอีก gen หนึ่งนะ ต้องบอกก่อน แต่ว่าซีซั่น แต่ว่าของไอ้อันเนี้ยมันจะเป็นใน ของซีซั่นนี้มันจะเป็นP1 มันค่อนข้างจะเก่งกว่าของญี่ปุ่น มันก็เลยแบบใกล้ๆดูใกล้ๆ Pagani เนาะ แต่จริงๆ Pagani มันก็ยังเป็นรถที่วิ่งดีอยู่นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้เยอะ แต่แค่อยากอธิบายให้ฟังเพราะว่าอันนี้สำคัญสำหรับบางคนที่แบบ เล่นสายฟรีหรืออะไรพวกนี้มันสำคัญนะ ก็เลยต้องพูดให้ฟังนิดนึง ทีนี้เราก็ดูไว้ก่อน อย่างชิลอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้ม พอซื้อมามันใช้ได้ยาว ขนาดมันเป็น gen เนี้ย แต่ว่ามันอยู่มาตั้งแต่ซีซั่น2ป่ะ แล้วมันก็ซัดยาวลงมาเลยอะไรเงี้ย มันก็มันเป็นทุกวันนี้ก็ยังเป็นรถที่ยังวิ่งได้ดีมากๆอยู่คันหนึ่งนะครับ มันก็เลยใช้ได้ยาว อย่างสมมติรอบหน้าเนี่ย คุณก็ต้องเลือกอย่าง gen ที่สิ่งเนี้ยเป็น Pagani เนาะ แล้วก็จะมี gen นี้มันจะมี Pagani แล้วก็เป็นเซนโตนะครับ เป็น Pagani มีเซนโต รู้สึกว่าจะมี Koenigsegg One อยู่ อันนี้อยู่ tier นี้หรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจ Koenigsegg One แต่ว่ามี LaFerrari อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แล้วก็มีเบนซ์อีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ย คุณก็ต้องลองเลือกดูว่าคุณจะลงตัวไหนอะไรเงี้ย เหมือนแบบ ดูสักแบบ tier หนึ่งก็แบบดูสักอาจจะดูสัก2คัน แล้วก็ไปดูไทม์ไลน์มันว่ามันใกล้กันไหม ไม่ใกล้ก็พอไหว พอเก็บได้หรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะเอาสัก1 E หรือไม่มี E ก็เราว่าไปแล้ว แต่เอาที่เพชรถนัดเพชรอ่ะ ถ้าดวงต้องเข้าใจแต่ว่าอย่าไปหวังกับว่ามันจะออก rate คิดซะว่าเก็บตังค์เพื่อเอา ไอ้นั่นแรกอ่ะ เหมือนประมาณหน่อยของผมอ่ะ เปิด240 ถ้าไม่ได้ก็ อาจจะไม่เอา E ถ้าได้ก็ ก็ถือว่าดีไปอะไรเงี้ย ประมาณนั้นก็ มีงบเพื่อที่จะมองคันต่อไป แต่ถ้าเล่นคลาสล่างก็เล่นง่ายหน่อย 120 คลาสกลาง 160 ก็ อาจจะนี่นิดนึง แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้อยู่ จริงๆมินิเป็นรถที่เล่นง่ายนะ จริงๆเหมาะกับมือใหม่นะครับ เป็นรถที่เหมาะกับมือใหม่ แต่ว่าด้วย status ที่แบบมันอาจจะแบบไม่ได้หวือหวามาก แต่ว่ามันเป็นรถที่บังคับง่ายนะ ถ้ามองแบบในแง่ของการบังคับง่ายๆนะครับ เล่นง่ายๆอะไรเงี้ย มันเป็นรถที่แบบมันเลี้ยวก็คือเลี้ยวตรงๆ handling ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี แต่ว่าเรื่องความเร็วก็อาจจะ นิดนึงนะ แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นรถที่แบบถามว่าดีไหมก็ดีนะ ถ้าแบบยอมรับแบบตรงๆแล้วชุดแต่งก็สวย อันเนี้ยต้องยอมรับ แต่นี้โดนแซงละ เนี่ยเราก็สลิปเห็นไหมมันสลิปได้ไกลมากเกมเนี้ยสลิปโคตรไกลไกลแบบ แรกๆตอนเกมเปิดใหม่ๆคนชอบเถียงผมมันสลิปแบบ มันไม่ใช่แบบเกมอื่นที่ต้องสลิปติดตูดครับมันไม่ใช่แบบชีวิตจริงที่แบบไม่ต้องแบบติดตูดอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบใกล้ๆหรืออะไรเงี้ยมันไม่ขนาดนั้นครับ
You're absolutely owning it.
อุโมงค์ลมมัน ยาวอยู่ฮะบางทีอะ
Effortlessly taking the lead, my prodigy.
เกมมันก็เลยทำให้ stream มันค่อนข้างที่แบบจะได้เยอะนะ เดี๋ยวผมก็เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยเริ่มสลิปนี่ก็ยังสลิปอยู่เห็นไหมสลิปสลิปสลิปไกลขนาดนี้ยังสลิปเนี่ยไกลพอไหมจริงๆมันยังไกลได้มากกว่านี้อีกนะ จริงๆ
Push on! First place is just ahead!
เนี่ยแค่ สลิปเนี่ย สลิปอ่ะเห็นไหมสลิปยังขึ้นไหมล่ะเห็นไหมนั่นแหละระยะเท่าไหร่อ่ะเห็นปะ จริงๆบางทีอ่ะถ้าเรารู้สึกว่ารถเรามันช้า การ slipstream มันก็ช่วยได้ครับมันช่วยได้ แต่ว่าบางทีผมติดอีโก้แบบ ไม่ได้อีโก้หรอกกวนตีนเฉยๆคือแบบรู้สึกแบบไม่อยากสลิปอ่ะทำไมต้องสลิปด้วยอะไรเงี้ย งอแงนิดนึง แต่ถ้าถามว่าถ้าเล่นจริงจังก็ต้องสลิป <laughs> ถ้าจะเอาอันดับจริงๆต้องสลิปขอดูรถเขาหน่อยไม่มี E นะเห็นไหม อ้าไม่เต็มด้วย แต่เรายังวิ่งไม่ทันเลย <laughs> ก็ถึงบอกว่ามันเป็นที่ฝีมือด้วยส่วนหนึ่งนะประมาณนั้น แต่อย่างที่บอกคือมินิอ่ะเป็นรถที่บังคับง่ายถ้าเรามี ECU อะไรเงี้ยเพราะอย่างที่ผมบอกคือพยายามอยู่กับสิ่งที่มันมี เรามีอะไรเราใช้อย่างนั้นก่อน มีอะไรก็ใช้อย่างนั้นก่อนนะอันนี้คือแบบ จริงๆเรื่องรถมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าผมอยากจะให้เรื่องเกี่ยวกับการวางแผนสำหรับคนที่แบบมาใหม่หรือผ่านมาดูหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับคือสมมติเนี่ยสมมติอ่ะอันเนี้ย1 2 3 4 5 6 7อ่ะมัน7คันมันจบที่ตรงนี้เนาะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาอาจจะยังไม่ได้เอาลงเนาะพวกเนี้ยแต่ว่าถามว่าโคเมโล2 ECU มันก็แรงนะอะไรเงี้ย มันก็แบบเหมือนกับว่าเดี๋ยวพอตัวไหนแบบเริ่มสมมติตัวนี้ได้ ECU เพิ่มเขาก็อาจจะดันคันบางคันลงมาก็ดันคันบางคันออกไปอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนว่าเขาจะดันอะไรขึ้นมาเนาะ ก็ประมาณนั้นนะ เนี่ยเขาจะมี อันนี้โหรถคันล่างแม่งดีเกิน อ่ะ มันก็จะประมาณนี้เหมือนว่าดันไปอันนี้คือของเขาคันล่างนี่ค่อนข้างล้นละ มันก็เลยแบบว่าเลือกได้ตามใช้สอยตามสบายนะ สำหรับคันล่างเขาเนี่ย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกสมมติว่าเราไม่มีสมมติไม่มี EVO อ่ะไม่มี EVO ไม่มี DB อย่างเงี้ยเราก็อาจจะดันคันนี้มาแบบ ECU มันเยอะก็ดันขึ้นมาก่อนดันใช้ก่อนแล้วพอตอนหลังคุณอยากได้พวกรถ limited ตัวใหม่ๆอะไรเงี้ยที่มันแบบ status แรงๆกว่าอะไรเงี้ยก็ค่อยมาเพราะยังไงคันหลังๆมันก็แรงกว่าคันใหม่อยู่แล้วนะครับบางที 0E มันเท่ากับคันเก่าๆพวกคันที่แบบไม่มีตู้ limited อะ แบบ 2E อะไรเงี้ยเพราะงั้นมันก็อยู่ที่การตัดสินใจนะพยายามบริหารดีๆแล้วก็แบบค่อยอัพคันใหม่เข้ามาเป็นช่วงๆช่วงๆอะไรเงี้ยแค่นั้นก็พอครับประมาณนั้น โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับ ก็ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้หน่อยละกันนะครับ เพราะยอดติดตามก็ ขึ้นช้าเหลือเกินนะ ไม่ 8,000 นาทีฮะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ สามารถดูคลิปก่อนใครเนาะ แล้วก็ ใครที่อยาก มี Super Thanks ด้วยนะครับ ถ้ากดอยากช่วยกดก็ได้อยู่ช่วยในการสมทบทุนนะ เพราะช่วงนี้ก็ดูอยู่ว่าอาจจะต้องเลิกสักเกม2เกมก่อน แล้วเดี๋ยวอยากจะเปลี่ยนคอม เพราะงี้หมดกับเติมเกมเยอะมาก ต้องพยายามตัดทิ้งบ้างนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้กันขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ